สำหรับ Xiaomi Band 10 นะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันเด่นก็คือตัว Xiaomi Smart Hub นะครับ มีมาในตัว Xiaomi Band 10 เลยนะครับ เพื่อนๆเห็นว่าเมื่อเราอยู่หน้าหลักนะครับ ปัดจากซ้ายไปขวานะครับ ก็เจอเมนูส่งควบคุมนะครับ ปกติรุ่นเก่าๆก็จะไม่มีตัว Xiaomi Smart Hub ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ Xiaomi Smart Hub ที่เราคุ้นเคยในส่วนของการเชื่อมต่อระหว่างกันในมือถือ Redmi Poco Xiaomi นะครับ นี่ครับเมื่อเราแตะเข้าไปที่เมนูนี้นะครับ ก็จะเจอ มือถือที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับนี่ครับ เราก็แตะที่มือถือนะครับ จากนั้นก็จะมีเมนูขึ้นมาให้เราได้ใช้งาน 2 ตัวนะครับ ในตอนนี้นะครับ อนาคตอาจจะมีมากกว่านี้นะครับ ก็เป็นการโทรไปหาหรือว่าเรียกหามือถือนะครับ แล้วก็กล้องนะครับ เราลองกดกล้องดูนะครับ ก็เป็นลักษณะของรีโมทชัตเตอร์นะครับ เราต้องเปิดกล้องในมือถือก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองให้ดูนะครับ ครับตอนนี้เราเปิด กล้องในมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ชัตเตอร์ได้นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับใช้เป็นชัตเตอร์ปกติก่อนหน้านี้ก็มีโหมดชัตเตอร์แล้วแต่ว่าจะมารวมในส่วนของ โหมดการเชื่อมต่อระหว่างกันตอนนี้นะครับ มีการตั้งเวลาได้ตามปกตินะครับ ในส่วนของชัตเตอร์นะครับ เช่นเราเลือก3วิ 5วิ ตอนนี้3วินะครับ นับถอยหลังให้สำหรับบางคนอาจจะ ถ่ายด้วยตัวเองนะครับไปเที่ยวต่างๆก็ตั้งเวลาถ่ายได้นะครับ สะดวกดีนะครับ ตัวไปหาก็คือค้นหาโทรศัพท์นั่นเองนะครับนี่ครับก็ตามปกติก็จะมารวมไว้ในโหมดการเชื่อมต่อระหว่างกันนะครับ อนาคตอาจจะมีเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ ก็จะขึ้นมือถือที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับ อัตโนมัติ ระบบ detect ให้นะครับ Xiaomi 10 CT ตัวนี้นะครับ ก็เป็นการรวมฟังก์ชันเดิมมาไว้ใน Smart Hub นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ